รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกรอบนะครับ วันนี้พามาดูอ่างเก็บน้ำอำเภอคำม่วงนะครับ เคยพามาดูหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่ารอบนี้ฝนดีจัดนะครับ น้ำเต็มเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับนู่นนะ ตอนแรกคิดว่าน้ำจะไม่พอนะครับ แต่พายุเข้ามา เต็มเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ รอบๆบริเวณนะครับ จุดต่อไปที่เราจะพาไปดูนะครับ เป็นส่วนที่ปล่อยน้ำออกนะ เวลาน้ำมันเต็มปุ๊บมันก็จะล้น ไหลออก เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ ส่วนตรงนู้นที่เห็นเป็น ผ้าขาวๆนู่นนะ ก็คือสวนพุทรานะครับ ตอนนี้ก็คือ เป็นช่วงต้นฤดู ที่เขาจะปล่อยให้มัน เกิดดอกก่อนนะครับ บำรุงดอกบำรุงใบนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะกางมุง ถ้ามันติดผลเรียบร้อยเขาก็จะกางมุงนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้แมลงไปกินผลพุทรา เดี๋ยวเราจะไปดูตัวนั้นอะหางเขื่อน หรือว่าทางน้ำลง ทางน้ำล้น มันจะมีน้ำล้นออกนะเวลาน้ำมันเต็มนะ เขาเรียกอะไรนะภาษาราชการ แต่เราจะเรียก ฝายน้ำล้น นี่ครับน้ำเต็มหมดเลย พายุมา รู้สึกว่าฝนจะตกหนักมา3 รอบ ถ้าจำไม่ผิด รอบสุดท้ายเนี่ยหนักสุดเลย น้ำมันก็เลยเต็ม นี่ แต่ไม่รู้ว่าจะ ตกมาตลอดฤดูกาลหรือเปล่านะ ถ้าตกมาตลอดก็เป็นผลดีแก่ชาวนา ข้าวก็จะได้งาม เต็มฤดูกาล นะ มันก็จะได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยสมบูรณ์ นี่เราจะพามาดูตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำล้นออกนี้แสดงว่า ฝนตกหนัก มากๆ นี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ประจำอำเภอคำม่วงนะครับเป็นที่ผลิตน้ำประปานะครับแล้วก็ สำหรับใช้อุปโภคบริโภคนะครับสำหรับชาวอำเภอคำม่วงนะครับ ฝั่งนี้จะสูบไปฝั่งตำบลทุ่งคลองนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะสูบขึ้นไป อำเภอคำม่วง ตัวอำเภอเลยนะครับ ทุกปีน้ำก็จะ พอใช้บ้างไม่พอใช้บ้างซึ่งปีนี้มีพายุเข้าต้นฤดูก็โอเค ถือว่าโชคดีนะครับ ในส่วน ทางนี้นะครับถ้ามีน้ำล้นออกมาแบบนี้ก็ถือว่า ปีนี้ผ่านแล้วนะ น้ำประปาพอใช้แน่นอน 100% ตรงนี้ปลามันก็จะมาขึ้นมาตรงนี้นะ เห็นไหมครับนี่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 เห็นไหม นี่นี่นี่ ปลา เขาเรียกว่า น้ำมา น้ำใหม่มานะปลามันก็จะขึ้นมาวางไข่ตาม สัญชาตญาณของมันนะ ไม่ได้เอาแหมาด้วย เชื่อได้ เห็นไหมปลา นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ชาวบ้านหาปลาตรงนี้นะครับตอนกลางคืนนะครับ ว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ โอเคสำหรับตอนกลางวันนะครับ ก็จะถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากลางคืนเนี่ยเขาหาปลาได้เยอะไหมนะครับ ไปกันเลย
เออกันมา
ผมอยากหลับครับผม
พาไป
ถึงก็ต้อง
อี
เอาละเที่ยวเดียว
อืม
เอาเที่ยวเดียวว่านนี่เมื่อเลย
เอาเมื่อวานนี่กลับมาบ่
ว่านว่าอยู่
หลายบ่
ได้อยู่ว่าน นี่ก็ได้ ว่านก่อนเที่ยวเดียวเที่ยวเดียว
ฮะ ขนาดบ่ได้นะนี่ ใกล้จะ <laughs> โอ้
ว่านน่ะเที่ยวเดียวเองเด้องก่อนเที่ยวเดียวขึ้นเมื่อเลย
สิ น้ำมันไหลซ้ำนี่วะ
เออหลายกว่านี้อยู่
ฝนมันตกน้ำมันค่ะ
ป่าอย่างอื่นเดี๋ยวมีบ่
ได้ปากกาสองตัว ไม่ได้ป่านี่
อ๋อ ป่าเขื่อนว่ามาหอดแล้วเนาะเขาเจ้าสร้าง
อืม
อ่าง
ปลานิ้นเขาเจ้าตึกแหกันก็ได้อยู่ ปลาน้ำลงแห้ง
ปลานิ่นก็มีติ อ๋อสุดยอดสุดยอด อันนั้นเด้เพิ่นว่านแหได้บ่นะ
ยังบ่รู้
อ๋อปลาซิวกับปลาคาบของปนกันเนาะ
จ้ะ
คุณนะ สุดยอด มันขึ้นไปว่าได้ดอกนี่เนาะ
จ้ะ
น้ำมันเนี่ยมันมีตรงปูน
โอเคเอาปากพูดน้อยหน่อยมาให้แม่แน่ นั่น
ยาก ไม่ลื่นไม่ลื่น อันนี้คือรอบสอง
เวลาส่วน
น่ะ
ปลาโถ นี่คือปลาอันเดียว
โอ้ปลาคาบของ
บ่ได้เอา สอนบ่ได้เด้คุณสิล่ม มันยาง หากินบ่เป็น
โอ้เลือกเอาแต่ปลาคาบของตอนนี้
ไม่บ่ได้เรียกมันมาเองของมันเลย
เลือกได้ เลือกเอาแต่ปลาคาบของ
เอาข้างนี้เจ้า
งามเนาะ
จ้ะ
เอาไปเฮ็ดเอียงมัน
เอาไปเฮ็ดปลาแดก
เนาะปลาประเภทนี้ต้องเป็นปลาแดก
มันไปกินมันก็บ่ได้มันแข็ง
นอกจากหมก
นอกจากทอด
ตากแห้งแล้วก็ทอด
จ้ะทอดกรอบ
โอ้ยไม่ได้มาดู